มองตัวกล้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า นุ่นนะจ้า มื้อนี้เราสิมารีวิวตัดหญ้าสามร้อยกิโล เอาไปปลูก อยู่บ้านโนนอุดม อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งรีวิวหนึ่งหนึ่งวันสำหรับการตัดหญ้ามาซื้อซื้อหญ้าไปปลูกอยู่นาเลยจ้า เดี๋ยวติดตามกันได้เลยจ้า ไปซื้อ เดี๋ยวสิไปซื้อดอก เออ
เขา ดึงเขา
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาครับ จะมาเอาหญ้าครับ มาเกี่ยวหญ้า แพงโกล่าครับ เอาไปปลูกไว้ให้วัวครับผม
ที่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นครับ อำเภอนาว่า ไอ้อำเภออำเภอภูเวียงตำบลนาว่า
ตำ <laughs> อันนี้
อันนี้เป็นบ่อที่มีผักตบ แต่ถ้าเราเอาผ้าไปซ่อนขึ้นเนี่ย
ซ่อนขึ้นแปลว่าอะไรวะ
ตักขึ้น ตักตักตักเป็นวงกว้าง
<laughs> เอาพาไปส่วนขึ้นมาแล้ว
อ่าแล้วก็ลื้อผักตบออก ที่ได้ปลาไหล
อ่าต้องให้เซียนถอย โอ้เขาเฮ็ดบ่เป็นได้แบบนี้
มาเดี๋ยว
หัวโดออกมาจั่งซี้
เราจะมองขวาซ้าย ตรง
เราเล็งต้นบักพริกไง เบิ่งทางพู้นแหน่ล่ะเบิ่งแต่ป่าบักพริก <laughs>
<laughs> อีกอีก
โอ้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 
อ๋อ แล้วมันก็โด่งขึ้น รอบนี้ตกเลยนะ
รอสิตกทางพุ่นหักมาทางพี่นะ เบิ่งแต่ทางเดียวเนาะ เออ ตรงมาเลย
ไปมาตรงเลยตรงยาว
ตรงมาเลยมาเลย ตรงเลย ตรงเลย
ตรงยาวตรงยาวตรงยาว
โอ้
อีกอีกอีก
โอ้ โอ้โอ้กึบพอดี
อ๋อ
บอกไอ้สีโทรเคลียร์มัน มันจึงตัดว่าได้เรียกนะตัดมันแล้วให้รถตัวนี้
เอาให้นึ่งเลยเจ๊
เออ
โทรหามันรถมันเกิดไม่หนาฝนมันเกิดเร็วอยู่
โอ้ยข้าวเดียวมันก็เกิดแล้วนี่ ให้ให้พันหนึ่งมันจะก้อนมันเอาไงพันห้า
ไผสิตัดไผสิแบก
พ่อที่เราจะตัด
พอตัวตัด
ขาดอยู่สิล่ะ นู่นเป็นคนขาดแม่นบ่แบกซองเตะ
อืมงั้นตกลงกันได้ก่อน
เอา เอา
เอา
ต้องเร่งไว้เอาโชคขึ้น
ทดสอบไม่ได้
ทดสอบเบิ่งสิหนักส่ำใด
จักโลเหรอหรือว่า
โลครึ่ง
สองโล
สวงจั่งใดหนักอะ
<laughs> อู้
หกโลครึ่ง
สามสิบบาท แม่นปะ
โลสามบาท
ก็เลย
อ๋อโลละสามบาท
สิบโล จั่งสิหกสิบบาท
สิบแปดบาทตัวนี้
หกโลครึ่ง
ทำหกสิบแปดอืม
สิบ
สิบโลก็สามสิบ
สิบแปดบาท
ใส่มัดเลยกะว่ามันได้มัดได้ยี่สิบโลเนี่ยนะเขาสั่งแล้วก็ยี่สิบบึ้มใส่บึ้ม
ปาด
ยี่สิบโล
เฮ็ดได้สิได้ยี่สิบโล
อ๋อก็ทอดได้แล้วนะใช่ไหม
ว้าว
โอ้เสียเวลา สั่งสั่งเฉย
อืม
ตัดให้แต่เขามาตัดให้ก็สั่งไปให้ห้องใกล้อยู่
<laughs> มาตัดเอา
หมู่เพิ่นที่ขายโลห้าบาทเขาเจ้าตัดให้เดะ
อืม
ต้องแก้เอา เสร็จแล้วล่ะ
โอ้ กิโลมันมีจักกิโลนั่น
ยี่สิบ
นักว่า
ก็ได้อยู่ <laughs>
ขาบ่ดีแล้ว ถ่ายรูปเนี้ย
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ได้จักโลแล้ว <laughs>
ร้อยกว่า ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสิบ
เป้าหมายสามร้อยกิโลแต่คือสิบ่ฮอดดอกมื้อนี้
เต็มพอแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่ทางของเรา
เราสิมาเบิ่งวิธีการปลูกหญ้าหญ้าอิหยังเกาะ
แพงโกล่า
หญ้าหญ้าแพงโกลา ตอนนี้เรามาซื้อกิโลละ
สามบาท
กิโลกิโลละสามบาท แบบตัดเอง ตัดเอง สั่งเอง เอาขึ้นเอง <laughs> เจ้าของ เจ้าของบ่มาเบิ่งจักสั่งได้เท่าใดเอา เอาอย่างเดียว
มีการโกงตาชั่งด้วย
<laughs> มันเป็นหญ้าผสม มันบ่ได้มีแต่แพงโกลาอย่างเดียว มันมีทั้งหญ้า หญ้าที่แบบเพิ่น เขาเอิ้นอิหยัง
วัชพืช
เออ เป็นหญ้าวัชพืช
ที่ไม่ได้ปลูกเอง
เมียบ่
ไงตัว
เอา น้ำตาล มีเอ็มร้อยเอาบ่ ไปปลูกอีก
โอ้ยตัวไผสิปลูกแล้ว
นั่น <laughs> ได้แล้วผู้ปลูก
โอ้ย มันบ่ได้ยากเนาะหว่านเลยรถไถยำ
ยำเลยเตี๋ย จักเดือน เป็นอันเกิด
เดือนนึงก็ตัดแล้วตัดแทนไหลว่านี่เพิ่นบ่ตัดนี่มันเลยหญ้านี่หลาย
มันเลย
ตัดเลยลุงเขียวเราหว่านเราตัดทีหนึ่งเลยเด้หน้าให้นี่ เราเว้าก็ข่อยวังหัน เราว่าให้ผุนมันจังแก่ว่าสั่นจะให้ได้บุ
ไปโดดน้ำจักตามหนึ่ง ได้ แปด แปด สอบ โอ้ วางไว้นั่นละเดี๋ยวไปเอา
เก้าอันนี้ติ
อันนี้อันที่เก้า
ร้อยแปดสิบโล
ผู้แบกหญ้า แบกหญ้าได้ร้อยแปดสิบกิโลปาดสิโต เขาก็สิไปเฮ็ดงานสวนอยู่เกาหลีบ่ได้ดอก <laughs> เมีย
จังซี่แหล้วหมู่แม่เฮ็ดก็เด็ดๆนี่แหล้ว
ที่แรกว่าสิออกงานโรงงานเตี้ยมาหาเฮ็ดเกษตรโอ้ ตาย
เอามากินอีกดู
อะเอาน้ำหวานอีกบ่
เก็บขวดเมียนำ
ว่าสิออกงานมาเฮ็ดเกษตรคือสิบ่คือแล้วล่ะตบชวา เขาเอิ้นผักหยังผักนอกติ
ใส่ดูนี่
นี่ๆผักตบชวา
ผัก ตบ
ผักตบชวากับผักตบชวาติ
แม่น
เอาแล้วผักกันจองล่ะ
โอ้ยก็คนละอย่างกัน
เอ้าอ๋อมันว่ามันผักกันจองเลย เต็มรถอายะ เป้าหมายคือสามร้อยกิโล มาตัดเอาเด้ออีกที่เหลือ
โอ้ยบ่ยากดอกเป็นเงินพุ่น
สวัสดีจ้า นุ่นจ้า นุ่นขอนแก่นจ้าบ้านโนนอุดมจ้า
ออมซอแก้วครับ
วันนี้เรามาลองใช้ชีวิต ชาวสวนบ่พอมื้อ ประมาณสองชั่วโมง โอ้สิตายสิตายบ่ไหวบ่ไหว สามารถตัดหญ้าคราวเดียวหนึ่งก็สิตาย ใหญ่แรง เป็นจั่งใดเป็นตามาเฮ็ดบ่นา เออบ่มีคำตอบ
เมื่อย เมื่อยสุด
ชื่นชมผู้เพิ่นเฮ็ด อยู่ซุมื้อ เออ เมื่อยแรง เป็นเด็กน้อยก็เคยเฮ็ดนาอยู่เดะ
ๆ อันนี้มันเราไปทำงานโรงงานมันห่างหายไปนาน
เออมัน เป็นเด็กน้อยก็ได้ไปลกกล้า เกี่ยวข้าวดำนาเพิ่นบ่ให้ดำเพราะว่าข้าวฟูนำก้น <laughs> ได้ลกกล้าหาลกกล้ารับจ้างพู้นแหล้ว ไปเกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วสิตายแดด ไปแล้วคุณนายทองศรีขับรถเปิ้นเวิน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 ไปพุ่นนะคุณนายทองศรี หญิงแกร่งแห่งบ้านโนนอุดม เฮ็ดเวียกดุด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  บรรยากาศอยู่บ้าน ยามเฮ็ดนา โอ้ บรรยากาศทางท้องนาจ้า อันนี้หน้าตาดุลกับยายสีจ้า บวนแล้วดิบเขาเลยว่ะ <laughs> บ่เบรกเลยว่ะ ขับประจำ ไปแล้ว บอกคือน้องสมัยไปเบิ่งหม่องปลูกหญ้ากันจ้า เลิกบ่นี่ โอ้ อันนี้ คลองตาจ่อย ขุดเลี้ยงมีแต่ปลาตะเพียนเตะ ปลาดุกปลาค่อก็มีจ้า พู้นเจ้าของนา อันนี้นาพี่สาว นาคุณนายสมหมาย อันนี้นาคุณนายทองศรี อืมไปเบิ่งหม้องปลูกหญ้ากันจ้า ซื้อหญ้ามาร้อยแปดสิบกิโล สิเอาไปไว้ไส แผงโซลาร์เซลล์ตาดุล อารมณ์ดี อันนี้ ปลูกซื้อหญ้ามาปลูกเอาไว้ อั่น ให้วัวกินจ้ะ วัวคอยซื้อเทื่อละโตสองโต มีจักโตแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในท้องอีกสาม บรรยากาศบ้านบ้าน <sighs> บรรยากาศดีบ่ดีแต่เฮ็ดเวียกจ้า เมื่อยหลาย สวนกล้วยตาดุลกับยายศรี ฝั่งนี้ อ๋อ นี่เด้หม้องสิปลูกหญ้า ให้วัวกิน ยามหญ้าเกิดก็ตัดขึ้นให้ อันนี้คอกวัวจ้า คาดนาไว้ถ้าปลูกหญ้า พู้นก็ปลูกข้าว เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าเพิ่นสิปลูกจั่งใด ปลูกจั่งใดน้อ นี่นาตาดุลใช้เวลาในการ ทำ ใช้เวลาในการเฮ็ดให้เป็นแบบนี้ประมาณ สามปีจ้ะ ปีหกสามยังมีแต่ไร่นา แล้งแล้งอิหยังก็บ่มีจักอย่าง น้ำก็บ่มี ไฟก็บ่มี หกสาม หกสี่ หกห้า เอ้า สองปี จักปีก็พ่อ สองปีแต่ที่พ่อมาเฮ็ด
เอาปีสาม
ปีที่สามเลยเนาะ ตอนนั้นกุมภาปีหกสามเลยเนาะ
กล้วยได้ปีหนึ่งพอดี เอ้าเออ กุมภาปีหกสามเลย
กุมภาปีหกสามที่ อั่น สิ ที่เจาะน้ำบาดาลลงสา อันนี้ก็สาเลี้ยงปลาไว้ถ้ากิน บัวแล้วบ่คันย่างมาอยู่ ปลูกต้นบักตะกบไปข้างสา บักตะกบเหี่ยลงสากับปลากิน จ้าสำหรับการรีวิวนาตาดุลกับยายศรีของเกษตรวัยเกษียณก็สิประมาณนี้ล่ะ คันสิปลูกหญ้าเดี๋ยวอาจจะได้ไปถ่ายให้เบิ่งอีก แต่แต่ถ้าบ่คันปลูกก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้า อาจสิบ่ได้ดีบ่ได้ราบรื่นปานใดสำหรับการถ่ายคลิป อันนี้เป็นการถ่ายจริงจังเทื่อแรกของการเฮ็ดช่อง YouTube จั่งใดก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยเด้อจ้า สาวขอนแก่นกลับบ้าน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ
หนึ่ง ลึกวะ <laughs> ลึกวะ <laughs>